ครับที่ นะครับส่งนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมโครงการค่ายเยาวชนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับก็วันนี้นะครับอุทยานแห่งชาติน้ำตกโยง นะครับก็ได้มีโอกาสต้อนรับคณะครูอาจารย์นักเรียนและต้อง นะครับขอบคุณท่านอาจารย์นะครับที่ให้เกียรติอุทยานแห่งชาติน้ำตกโยงส่งนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับซึ่ง เป็นที่ทราบนะครับว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยทางอุทยานแห่งชาติน้ำตกโยงได้ รับจัดสรรงบประมาณนะครับให้จัดกิจกรรมค่ายเยาวชนนะครับจำนวนสิบรุ่นด้วยกันครับสิบรุ่นด้วยกันรุ่นละห้าสิบห้าคน
พื้นที่อนุรักษ์ที่ห้าเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านได้ให้เกียรติ มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการค่ายเยาวชนในวันนี้ กระผมในฐานะผู้จัดการฝึกอบรมนะครับขอกราบ เรียนรายละเอียด ของโครงการ ค่ายเยาวชนตั้งแต่เดือนมิถุนาถึงเดือนสิงหาคมนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์ อยู่สามประการด้วยกันก็คือเพื่อให้เยาวชนมีความรู้ความเข้าใจ แล้วก็มีความตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประการที่สองก็เพื่อปลุกจิตสำนึกนะครับให้เยาวชนรู้รักหวงแหนทรัพยากรธรรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมในอุทยานแห่งชาติ ซึ่งเป็นเยาวชนนักเรียนนักศึกษาจากสถาบันจากสถาบันศึกษาและมัธยมศึกษาจากโรงเรียนต่างๆที่อยู่ใน เขตอำเภอทุ่งสง ร่อนพิบูลและต้นน้ำลำธารกิจกรรมนันทนาการ กิจกรรมการออกกำลังกายและ ขึ้นสอดคล้องกับเนื้อหาของหลักสูตรที่กำหนดได้แก่ ความสำคัญของพื้นที่ คาดว่านอกจากจะทำให้เยาวชนได้รับความรู้เกิดความตระหนักและจิตสำนึกตลอด
โยงผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ คณะครูอาจารย์จากห้าโรงเรียน เจ้าหน้าที่จาก กรมประชาสัมพันธ์สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ นะครับน้องๆลูกๆเยาวชนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้มาด้วยกันห้าโรงเรียน นะครับ ก็ผมรู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาเป็นประธานเปิดการอบรมค่ายเยาวชนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอุทยานแห่งชาติน้ำตกโยง นะครับแล้วก็คงมาอีกหลายรุ่นเนื่องจากว่าท่านผอ.สำนักติดราชการ นะครับแล้วก็บังเอิญอบรมทั้งสิบรุ่นเป็นวันเสาร์อาทิตย์ ทั้งนั้นเลย นะครับ ก็คงต้องมาพบปะ ตั้งแต่ระดับประถมประถมปลายใช่ไหมฮะแล้วก็ มัธยมทั้งเทือกเขานครศรีธรรมราช เทือกเขาบรรทัด นะครับแล้วก็หลายป่า นะครับโดยเฉพาะในอุทยานแห่งชาติน้ำตกโยงเนี่ย ในรอบปีสองสามเดือนที่ผ่านมายังมีการบุกรุกแผ้วถางยังมีคดีการจับกุมเกิดขึ้น นะครับพี่น้องประชาชนน่าจะหยุดได้แล้วเนื่องจากว่า ป่าไม้เนี่ย มันเป็นแหล่งซับน้ำเป็นแหล่งให้อากาศอะไรต่างๆที่มีประโยชน์กับพวกเรา น้องๆเรียนเนี่ยโชคดีที่อยู่รอบอุทยานแห่งชาติน้ำตกโยง นะครับไม่ต้องติดแอร์ที่บ้านอากาศเย็น นะครับ เนื่องจากว่าความชื้นความเย็นที่ต้นไม้ปล่อยมา ไปรวมกลายเป็นแม่น้ำตรังไปไปอยู่กันตัง อำเภอกันตังจังหวัดตรังออกทะเลอันดามัน ซึ่งตลอดเส้นทางของลำคลองและกลายเป็นแม่น้ำเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตมากมายที่อยู่ในคลองมีปลา มีแหล่งอาหารอะไรมากมาย ที่เราได้รับประทานกัน เพราะฉะนั้นในการจัดอบรมครั้งนี้ นะครับต้องการให้น้องๆเนี่ย ลูกๆได้เรียนรู้ถึงคุณค่าและความสำคัญ และก็กลับไปรักษามันดูแลทรัพยากรเหล่านี้ซึ่งอยู่ใกล้ชิดกับพวกเราที่อยู่รอบเขตป่า